โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ก็ก็มีครับรู้สึกแบบดีใจอย่างเงี้ยเพราะว่าได้เจอน้องมิวประมาณสองสามงานแล้วครับเพราะว่าตอนนี้น้องๆแบบว่ากำลังงานเยอะกำลังฮอตๆเลยแล้วก็น่ารักครับน่ารักทุกคนเลยโดยเฉพาะน้องเต้ยด้วย ช่วงนี้แบบว่าโอ้โฮงานเยอะมากครับ จ๋า
ถ่ายรูป
อ๋อมีครับมีครับเจอทีไรก็ <chuckles> ถ่ายด้วยกันทุกที <chuckles>
หลายคนที่แบบเออตัวพี่น้องหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ไม่หรอกครับเพราะว่าเราก็ชื่นชอบในผลงานอะเนาะเราก็ได้ติดตามผลงานอย่างในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยทุกคนก็คือ อยากดูผลงานของกันและกันนะครับแล้วก็ติดตามผมก็ติดตามตั้งแต่เรื่องแรกแล้วก็ต่อเรื่องชาติตะวันอะไรเงี้ยก็แบบน้องเขาน่ารักอะไรเงี้ยครับชื่นชอบตั้งแต่เล่นละครแล้วก็เจอได้เจอคุณแม่แล้วก็เจอน้องก็แบบบอกว่าเออเราชอบผลงานนะน่ารักมากอะไรเงี้ยครับ
เหมือนแอบปลื้มน้องมิวหรือเปล่าคะเหมือนแอบปลื้ม
ปลื้มไหมเหรอก็ปลื้มครับปลื้มปลื้ม
เออ
น่ารักทำงานเก่ง
กลัวคนเขาจะเข้าใจผิด
อ๋อไม่เลยครับเพราะว่าเราก็ทำงานในวงการเดียวกันด้วยเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมงานครับแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของผลงานเจอตามงานอะไรต่างๆเราก็พูดคุยทักทายตามภาษาคนที่ทำงานแล้วก็รู้จักกันแค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาครับเราก็เป็นการให้เกียรติกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นคนที่เอ่อใครที่แบบว่าชื่นชอบน้องหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ถือว่าน่าจะมีปัญหาครับ
แต่ผลงานเดี่ยวก็ไม่แพ้กันคุณกำลัง
โอ้ขอบคุณ <chuckles> ขอบคุณครับจ้ะ
เจอกับ เออเป็นไงคะ feedback
ดาวเรืองใช่ไหมครับดาวเรืองเรื่องนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ เป็นเป็นความที่แบบเรา มันเกินคาดสำหรับผมนะครับสำหรับผมมันเกินคาดเราก็เป็นนักแสดงที่ตั้งใจตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แล้วพอผลออกมามีคนชื่นชอบแล้วก็ อย่างพี่ๆแบบว่าให้ให้โอกาสผมในการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆมาพูดคุยถึงเรื่องของตัวละครในพฤกษ์ในเรื่องนั้นด้วยเราเราก็รู้สึกว่าเออมันดีใจครับมันเกินคาดอันนี้พูดจากความรู้สึกจริงๆเลยครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ
เวลาเข้าฉากกับพิตต้านี่คนเขาก็เลยอิงไงว่าแบบเออจะมีลุ้นออกมานอกจอแน่
อ๋อเน้นนอกจอไม่มีเลยครับ <chuckles> เพราะว่าเพราะน้องพิตต้าเนี่ยรู้จักกันมาตั้งโอ้โฮจะเกือบสิบปีแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าเจอครั้งแรกตอนนั้นทำพิธีกรแล้วน้องก็เป็นเป็นวีเจ Channel V อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาร่วมงานตอนนั้นจำได้งานแรกที่เจอน้องเขาก็ อ่าอะไรนะที่นันเน็กเป็นพิธีกร เกมวัดดวงอ่าก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นนานมากนานมากจะเป็นธีมที่รวบรวมพิธีกรจากหลากหลายช่องก็มาเจอครั้งแรกแล้วก็ได้เจอตามงานอีเวนต์ต่างๆที่ทำพิธีกรร่วมกันแบบนี้ครับก็สนิทกันครับไม่ไม่มีเกินเลยกว่าเป็นพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานแน่นอนครับอืม
นานมาก แต่ตอนนี้ต่างคนต่างโสดด้วย
ครับ อืม
แบบ ดูเมียอะไร
นี่ไงนี่ไง <laughs> ครับ
อ่าจังหวะนี้พิตต้าเขาแบบมาของรักกับแฟนพอดี
อืมก็เราเราก็ได้แต่เป็นกำลังใจเนอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความรักครับเราก็อยากให้ให้มีความสุขเนาะมีความรักที่สมหวังมันก็ happy กว่านะครับที่ต้องมาทะเลาะกันอะไรเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในกำลังใจให้เขาแล้วกันครับให้แบบประคับประคองความรักที่ดีไว้ครับ
เขา เขามีแอบมาระบายให้ฟังบ้างไหมคะกับเรื่องหัวใจอะ
เรามีได้ให้คำปรึกษา
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าเรารู้จักกันในฐานะของเพื่อนร่วมงานยังไม่ได้สนิทกันที่จะคุยเรื่องส่วนตัวขนาดนั้นนะครับอืม
กลัวคนจะมองว่าเราเป็นมือที่สามหรือเปล่าเข้ามาจังหวะที่เขาไอ้นี่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นะผมผมเข้าในจังหวะละครอย่างเดียวนะ <chuckles> จังหวะส่วนอื่นไม่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันตามที่ทั่วไปเท่าไรอย่างที่บอกก็คือเรื่อง ถ้าจำไม่ผิดคือน้องเขาก็หมายถึงว่าความรักเนี่ยก็หลายปีเหมือนกันนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเราก็เนาะอยากให้ประคับประคองกันไปเพราะว่าไหนก็คบกันมาแบบขนาดนี้แล้วก็ช่วยกันดูแล
พิตต้าเขามีแบบ พิตต้าเขามีแบบอาการแบบ hurt อะไรอย่างงี้บ้างบ้างไหมเท่าที่เรา
ผมว่าน้องเขาน้องน้องเขาเก่งครับเวลาเราเจอกันที่การทำงานเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีมีเรื่องเรื่องที่แบบส่วนตัวกับการงานมาเกี่ยวกันนะครับอันนี้แบบเป็นมืออาชีพมากๆพอทำงานก็แบบตั้งใจเล่นเต็มที่เขาจะไม่ให้เห็นแบบความอ่อนแอหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอะนะครับผมว่าอันนี้นับถือเลยครับยอดเยี่ยมมากอืม
และตัวเดี่ยวเองล่ะคะตอนนี้มีใครบ้างหรือยังสาวๆ
ตอนนี้ยังครับยังจริงๆแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะเราก็
เป็นเพราะว่าเรามัวแต่เล่นกล้ามฟิตเนสอยู่ตอนนี้
<laughs>
สาวๆเข้ามาหรือเปล่า
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำอะไรที่มีโอกาสได้ทำก่อนนะครับเราก็พยายามทำเต็มที่อย่างช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสเรื่องละครนะครับเรื่องงานพิธีกรนะครับเราก็ทำตรงนี้อย่างเต็มที่ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนาะมีเข้ามาช่วงไหนเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ไม่ได้ว่าปิดเอง ไม่มีมา
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าปิดกั้นไม่ได้ว่าอะไรครับแต่เราก็รอรอจังหวะที่ว่าเฮ้ยน่าจะถึงเวลาหรือว่าน่าจะใช่อะไรเงี้ยครับอืม
แต่เขามาเมาท์กันว่าพี่เดี่ยวเนี่ยสเปคคือสาวหน้าหวานออกไทยๆอะไรอย่าง
ยังคงสเปคเดิม
ก็ <chuckles> ก็เป็นเป็นสิ่งที่เรา มองแล้วเรามีความสุขอะนะถ้าถ้าถ้ามองจากกายภาพหรือภายนอกก่อนเนี่ยเราก็ชอบผู้หญิงที่แบบยิ้มสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ้มสวยเออแล้วก็ดูดูแบบว่าอ่าเรียบร้อยแล้วก็แต่ว่าลุยได้นะแบบลุยๆสามารถไปแบบออกกำลังกายเดินป่านู่นนี่นั่นอะไรกับเราได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนนิสัยก็ต้องมาแบบ
เออ
มาคุยกันมาอะไรกันอยู่ดีซึ่งซึ่งผมว่าทุกคู่ก็เป็นอย่างงี้เนาะแต่ว่าความประทับใจแรกก็จะเป็นประมาณเนี้ยครับ
แบบนู้นมาคะแบบนู้นมาคะแบบยิ้มสวยแบบนู้นมาคะยิ้มใหญ่เลยค่ะ
ไหน คนผมสั้นๆเสื้อเทาๆนี่ใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีรอยยิ้ม
เออยิ้มสวยใหญ่เลยค่ะ
ที่จะไม่ยุ่งด้วย
ที่มีเสน่ห์มาก
อย่างอย่างน้องมิวน้องน้องมิวเนี่ยก็หน้าคล้ายๆรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยหน้าหวาน
<laughs> อืม อ๋อไม่นะก็ก็น่ารักครับน้องมิวก็เป็นสุภาพสตรีที่น่ารักแล้วก็ยิ้มสวยยิ้มมีเสน่ห์ครับผมอืม
เออเอออ่ะยืน
โสดครับโสดครับผม ใช่ใช่ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆมากนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว